จบศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เอ อ เรื่องของภาษาเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอน
คาดหวังพี่อิ๋วได้
ขิงทุกอันแต่กูพังทุกอัน
อ้าวไอ้เหี้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ SIXTYSIX Family ค่ะ อ่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ก็จริงๆเนี่ย วันนี้เราก็มีแบบว่าเหมือนเดิมก็เป็นครูสอนเต้นใช่ป่ะ
อ่ะ
แน่นอนเรื่องของการก๊อปปี้ท่า
ขอปีชา
เออแล้วก็ความรู้ในเรื่องของคำต่างๆเนี่ยมันต้องมี
มึงขิงทุกอันแต่กูพังทุกอัน
อ้าวไอ้เหี้ย
ใช้ใช้คำว่า
สาวอวยกูสาวอวยพวกมึงนะและยิ่งอิ๋วเนี่ยบอกเลยว่านางจบ จบภาษาไทย
อ่า
เอกภาษาไทยมา
จบศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เอ อ
โอ้ ขายดีกีแสลงเลย
ดังนั้นเรื่องของภาษาเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอน
คาดหวังพี่อิ๋วได้
วันนี้เราจะมีเกมเกมเป็นเป็นเป็นเกมสุภาษิตครับเป็นสุภาษิตไทยเราจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคำใบ้มาให้เป็นไม่ใช่คำใบ้เดี๋ยวเป็นเป็นสุภาษิตให้
สี่นะ
คนแรกเนี่ยก็คือพออ่านเสร็จปุ๊บก็ดูเอ้ยเราต้องทำท่าอะไรวะพอพอได้โจทย์ประมาณห้าวินาทีเสร็จปุ๊บไปสะกิดเพื่อนข้างๆแล้วก็ใบ้คำโดยที่ห้ามพูดใช้ท่าทางในการอธิบาย
อ่าสมมติดูสุภาษิตห้าวิ
เออ
แล้วใบเนี่ยกี่วิ
ใบ้ห้าวิ
ห้าห้าวิเท่านั้น
ห้าวิ
เออ
อ่าห้าวิเท่านั้นอ่าโอเคมา
ห้าวิเท่านั้น
ถ้าสุภาษิตยาว
อ่ะ
ห้าหรือสิบวิดีวะไอ้สิบวิมันจะนานไปไหม
อุ้ยสิบวิก็น้อยแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วนะ
เอาสิบวิเหรอ
อ่า
สิบวิใช่ไหมอ่ะสิบวิเป็นสิบวิของกูอ่ะกูอยากจะนับยังไงก็ได้เรื่องของกู อ่ะอันนี้อันนี้คือกูไม่ได้แข่งนะเพราะกูเป็นคนเป็นคนอ่าเป็นคนคิดคิดโจทย์มาไม่สามารถแข่งได้นะครับอ่า
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยมา
One, two, three, come on! Come on, come on.
ได้ ผมมันมีอันง่ายอยู่ หมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลา อ่ะตอบ
อะไรวะ หยิบ
เออ
คิดเหมือนกูเลยอะไร หยิบ ยอมแพ้
หมดเวลา ไป
ไม่ได้จริง
สร้างบ้าน
ก่อเจ
ก่อเจดีย์เหรอ
ไม่รู้ดิ
อะไรอ่ะ
สามสี่
ก่อบ้าน
ห้าหมดเวลา Nope. ไปมึงห้ามใบ้มึงห้ามใบ้
ก่อเจดีย์ทราย
เอาเลย ผิด ไปไอ้นิวมึงเนี่ยพาพามั่ว
หยิบ บ้าน
หยิบบ้านด้วย
กว้างอะไรอ่ะ
บ้านกว้างไม่กว้างแล้ว
มีควายด้วยอ่ะ
บ้านไม่กว้างแล้วไอ้สัส
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะมึงไหนมึงมึงใบ้ให้ทุกคนดูดิอันนี้ผิดแล้วนะทุกคนไม่ได้แล้ว
ทำท่าก่อนทำท่าก่อนทำท่าก่อน
เออหยิบบ้าน
บ้าน
บ้านเอาหัว
บ้านรอด
เอาหัวรอด
หยิบ
หยิบเบี้ย
เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเออแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เก็บเบี้ยส่ง
เอออันนี้ถือว่าไม่ได้ มันมีอันง่ายด้วยมันมีอันง่ายด้วย
โดนลงโทษทั้งหมดได้เลยอ่ะ ง่าย
ไป
อีกกี่อันพอแหละ สองต้องชนะสอง
โอ้นี่ง่าย
นอนชีนอน อะไรวะ
หมดเวลา อ่ะตอบมายก
กล่อง มีตีตูดด้วยอะไรวะ
ตีตูดด้วย
กล่อง
ฮะ
อะไรนอนนอน
ตีตูดแล้วนอนผิด
ไม่จริงหรือว่าหนูเจออันง่ายนะ
เอาไป
อะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจตบตูด
ตบตูด
อะไรนอน
แล้วไปนอน อืม
มีอะไรตบตบหน้าแข้งตบหน้าขาตบ อะไรอ่ะ
skill การ การเรียนแบบ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
อ่ะพี่
ตบก้นชี้อะไรอะตบก้น นอนงง
อ่ะ
Nope.
คนไปคนไปเซ็ง
อ่ะมาเลย
เก็บเก็บเออไกลพื้นที่
กลายเป็นเพี้ยน
Nope.
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฉลยอันนี้ผิดแล้วนะครับ
มันผิดไปแต่พี่นิวแล้ว
เออ
อ๋อลืมชี้ตัวเอง
มันคือ
ตี
ตีตนไปก่อนไอ้
คุณหนูว่าทำอันนี้ ไปหลังไปนอน
คำนี้ไม่ได้
ตายค่ะ
พร้อม
โอ๊ยของ่ายๆนะ
อ่ะ หมดเวลา
ได้
โอเค
ได้สารมาแบบนี้แหละ
ไหนอิ๋วลองทำท่าที่ได้มาหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
อ่ะบอก
ขยิบตา
บอกมา
ปากว่าตาขยิบขยิบอะไรอ่ะ
ปากว่าตะขยิบพี่ อ่ะ
นิ้ว
ไอ้นิว
งงอยู่เลยเนี่ย
มึงอ่ะตัวพางง
ใครหยิบ ซิกเหรอ
กระพริบ กระพริบตา
เออ ไม่รู้จ้ะ
อ่ะหมดเวลา หมดเวลา อ่ะ
เออ
More moments later.
หมดเวลา อ่ะเดี๋ยวให้ให้ให้คนให้คนให้คนถามทำให้ดู
อะไร ไม่กูคิดท่าไม่ทันแบบนี้
เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานจะเริ่ม
อะไรนะ
เมื่อวานจะเริ่มเขาไม่ได้คิดท่า
อ่ะเร็วๆอ่ะทำท่าดู อันนี้คือไม่ได้แล้วนะไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้คะแนนแล้วติดลบติดลบหมดยัง
อ่ะทำให้ดูทำให้ดูก่อน
ขยิบมึงขยิบอะไรวะ
ขมิบขมิบอะไรก็ไม่รู้
เออ อันนี้มันคือเฉลยปะ
เฉลยเฉลยก็คือเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
นั่นเอง มึงก็ต้องหลิวตาตามอย่างนี้ไง โอ้ my god ไม่ได้นะหลิวตา หลิวตาค่ะหลิวตาอย่างนี้
เอาเดี๋ยวทุกคนคอยดูเอกภาษาอะไร
มั่วก่อนเลย
อ่า ได้ครับ
ใช่ไหม
จบแล้วจบแล้ว
กูว่าถ้ามันถูกลดทอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละคนทีละคน อ่ะ
ดูหน้าดิว
ดูได้
แต่ก็รู้ว่า
อะไรอ่ะ
ต้องตอบแล้วอย่างเงี้ย
อะไรเขียนเสือให้วัวกลัวเหรอ
เอา ไอ้เหี้ย
เขาอาจจะไม่เหมาะเป็น center ที่ดี
ไม่คือนึกแต่เสือเสือ
อันนี้ก็เขียนไงเขียนเสือ
เขียน
เออว่าซักผ้า
ให้วัว
แต่ประเด็นคือท่าที่มาคือเขียนมาก่อนเสืออีกเหมือนกัน
เออมันแค่เห็นเสือก่อนเขียน
เอ้า
แม่แม่ไปแล้ว
แม่ทำถูกแล้ว
บอกแล้วว่าห้ามอยู่รถรถก่อนอันนี้มา
แต่เนี่ยอันเนี้ยไปอ่ะ อันอันเนี้ย อันเนี้ยไปอ่ะ
แล้วกูเห็นอย่างเงี้ย
มาเลยจ้า มาเลยจ้า
กระต่ายกระต่าย อะไรไอ้ทุกคนสามารถรีเทปได้เลยนะครับว่าพี่หยกทำแบบนี้ ใช่ใช่
อยู่ที่ว่าจะจับได้อะไร
เฮียละ
อ๋อนี่ง่ายอยู่
หมดเวลา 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 อะไรวะ
หมดเวลา
ลืมท่าแรกไปแล้ว
มาบอกมา
อะไรอ่ะ
กินแล้วกิริ
อ๋อนี่ อะไรอ่ะ
ไปมาห้านาที
นี่ก็นี่
หมดเวลา อะไรเนี่ยพามึงเนี่ยพาพาตัวพาหายไปเลย
หายไปคำหนึ่ง
ตัวอะไรคือตัว
สี่
ล่างตัว
สามสอง
ตัว
หนึ่งหมดเวลา
ที่มายังไงก่อนอะไรวะอันนี้มันเป็นบ้านบ้านปะจั่ว บ้าน อะไรอ่ะ
หมดเวลา มาเร็ว
บ้านบ้าน
เอกภาษาไทย
บ้านบ้าน
หมดเวลา Nope. อ่ะเร็วเร็วเร็วทำให้ทำให้ทุกคนดูเป็นขวัญตา
งงไปหมดอ่ะอ่ะทำให้ดูดิทำให้ดู
พี่หันไปเร็วไปนิดนึง
อันนี้ห้ามพูดนะห้ามพูดนะให้ทุกคนไปก่อน
อ่ะ
ใช่
แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
มันคือ
ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ
อ่ะเฉลยก่อร่างสร้างตัว
ก็ไม่รู้จะไล่ยังไงก็เลย อิดวาไป
โอ้โหพี่นิวคิดลึกมาก
อะไรกองไง
ก่อก็คือก่ออย่างเงี้ยแบบทำท่าแบบกอบโกยอะก่อ
ก็เลยเป็นที่
รอบนี้กลายเป็นว่าก็ทุกคนนะครับ skill จากการที่เป็นครูสอนเต้นนะครับแล้วก็กับวิทยาศาสตร์ครับถือว่าไม่ผ่านครับผม
เออ อุ้ยยากจริง
ถามหน่อยถามหน่อยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างจากที่เล่นเกมมาเมื่อกี้มีความรู้สึกยังไงมันยากไหม
ยากครับเพราะมันอ่ะใบใบส่วนคนใบมันก็ยากครับกว่ามันจะไปถึงตรงนู้นอ่ะมันไม่รู้มันถูกดัดแปลงมากี่ครั้ง
ไม่มึงอะแปลงท่าทุกอันเป็นนี้หมดเลยมึงจะเติมท่าอะไร
ใช่ไหม
มีความ
Pause I love pause pause ตลอดเลย pause มัน
มันมันสำหรับเราเรามองว่ายากเพราะว่าการที่จะใบ้คำเป็นพวกแบบ
จริงจัง
กริยาง่ายแต่ว่าแบบอะไรที่เป็นสรรพนามอะไรที่เป็นวิเศษอะมันพูดยากไอ้สิ่งของมันยังพอใบ้ได้แต่
เออเป็นสิ่งของเออ
คือ
อะไรที่เป็นวิเศษอะมันพูดยาก
สำหรับกูกูคิดว่าแต่ละคนอ่ะมีลายเฉพาะตัว พอแต่ละคนมีลายเฉพาะตัวใช่ป่ะทุกคนก็จะดึง ลายของตัวเองอ่ะมาผสมผสานกับกัน
ใบ
บอกเออได้
อ่ะเอาง่ายๆป่ะโง่ภาษาไทย
จบ
เราเราพูดคำนั้นเราจะพูดคำนั้นไม่ได้เพราะว่าภาษามันเติบโตได้เรื่อยๆเราไม่มีวันรู้หมด
แล้วก็เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย กูบอกเลย ทั้งปัตตภีเนี่ยมีคนซ้ำหมด
อะไรครับผม
อ่ะอะไรนะเดี๋ยวดูท่าเดี๋ยวดูว่ามึงเออมึงทำท่า
แบบพี่นิวมือแบบว่าเริ่มเลยนะครับคือเขาเริ่มไปตั้งนานแล้วนี่ก็ทำอย่างนี้นี้อย่างนี้ อย่างนี้
ว่า ว่า
ว่า ไม่พ้นคอ ไม่พ้นคอ
เออ